วิธีปรับตัวเมื่อรู้สึกแย่ทำแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องเผชิญความท้าทายในสายอาชีพของคุณ รู้สึกถึงความยากลำบาก ข้อที่หนึ่งค่ะ หลีกเลี่ยงการหนีปัญหาค่ะ รับทราบปัญหาให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะใหญ่โตค่ะ ข้อที่สองค่ะ ให้คุณใจเย็นค่ะ การใช้อารมณ์ไม่เป็นประโยชน์ในระยะยาวนะคะ ใจเย็นจะทำให้คุณคิดได้อย่างชัดเจนและหาทางออกได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ทำความเข้าใจปัญหาทุกแง่ทุกมุมนะคะ จะทำให้คุณหาทางออกได้ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ลงมือแก้ไขปัญหา แก้ไขปัญหาในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ละทิ้งในสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้นะคะ หากคุณมีความสนใจเรื่องการขาย การตลาด การสร้างตัวตน วิธีคิด จิตวิญญาณนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ ครูเล็ก ชญาดา แหววใจเพชรค่ะ